ขี้ได้ก็บ่อยากไปตู้อีก
บ่มันบ่งามได้ล่ะ
อีบ
บ่ ซ้ำว่าหาเงินได้ก็จะซื้อเองได้นาง
เออ
ปูป้ามันทอดให้ดอกให้เด็กกินเลยนาง
อ
ปูป้ามันก็อยู่เฮือนมันธรรมดาแล้วน้องมุกแบบอยากเชียมันแป้นมาเด้
ืม เออแม่นแล้ว
อย่าปลูกผักบัวผักหยังเด้เมี่ยนกินยำแหลงเด้
แม่นแล้วเพิ่นอ้อหน่อไม้เพิ่นกันลำใหญ่เติบได้เนาะโอ้
มะเขือนี่ก็ใส่ปุ๋ยมัน
ตะคืองามแท้มื้อนี้ฮือ กินข้าวกับหยังมื้อนี้
นี่ได้
เห็นแน่เอาตาย
<laughs> กินข้าวกับไส้กรอก
ก็
<laughs> แนวนี้
กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่มีมือ ข้ามืออื้อน้องส้มโอเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะพบกับมุกดามื้อนี้ก็อยู่ที่ หมู่บ้านสายบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ้านเอื้อยเพ็ญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิเข้าไปเยี่ยมไปหาทางเอื้อยเพ็ญเพิ่น บ่ได้มาเยี่ยมมาหาเพิ่นแต่โดนเนาะมามื้อนั้นก็ พอแต่น้องปูปลาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางพ่อทาเพิ่นก็ เข้าไปก่อนแล้วไปเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพร้อมกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟ้าหลังฝนคือเก่าโอ้ ครึ้ม ย่างมาพอถามมาป้าเนาะ อ่ะ
13แหละ
มาฮอด
อดอยู่วาสนา10 ปีหลายปีแล้วน้องเอ้ย
บ้านไอเพนเรียบร้อย โห
อยู่
ตะ
ว่าจะนั่ง17จะนั่ง16
เข้ามาเบิ่งทางนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะชวดๆอยู่มีหยังอันนี้
9 ปีแล้ว
เอ้าน้องปูปลาตัวนี้ จ๊ะเอ๋คนสวย
มันก็บ่เปลี่ยนแน่นอนค่ะเอ๋ย
ซักเครื่อง
เอาคูณเลยเนาะ
ถังน้ำเพิ่นเฮ็ดคักแท้เนาะ บึ้นบึ้นอีหลีรอนี่ สบายดีปะลุงเด้อลูก
โอ้ยสบายด
สบายดีี ป้า
ป้ากาบ่แม่นพ่อลาว พ่อเธอพ่อวาสนากับพ่อลาว
แบบไล่เอาอาหารบ่อีหล่าใส่ได้นี่นะ
โดย
แม่นหมดสามคนสองน้องสมบูรณ์น่ะ
น้องไก่อายุหัน
โอ้ไหลปลาไว้
ผู้อยู่ไทยผู้เอาผัวอยู่ผู้ใด
แชร์ไว้ก่อน
แช่ไว้ก่อนว่ามีการแช่อีกเนาะ เป็นจังได๋ได้ห้องน้ำห้องในเฮานี่เบิ่งก่อน
วายแต่ยังคือน้ำแม่งอะไร
คักปานยัง ฮะ
วายยังคือแม่งแล้ว
แม่งหยัง
แม่งตัวหน่อยนะที่บอกเลย
พีด
เดี๋ยว
เอ
มันเขามาเต็มของมัน
ออ่ะ มาเบิ่งทาง เอ้าผู้ทางพ่อทาเพิ่นสบายดีเด้อพ่อทา
มาดา
จ้าเอ คนสวยอ่ะพ่อทาจับกล้องให้แหน่
ชนะ ล้างถ้วยล้างบัวกันนะ
ข้อยบ่อยากคิดสภาพข้อยเด้พ่อทาเอ้ย มาฝนตกป๊าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเนาะ บ่ทาหายตะพึดตะพือหายสมุก ขี่ตมมาใส่ส่งสีขาวมาใส่เพิ่น
ปางยากก็ดีเนาะ
เกิดมากำงานบุญลงข่าวบ่ใส่บ่
เด้อ รองเท้าบ่ใจอะ
ความได้ลงไปให้
เออ
บ่ได้เนาะแต่มันก็ถือได้นะ
อ่ะสำบายดีเด้อทาง
ใส่ สบาย
เด้
เอ้ย
ดีนะ
อโอ้เฮ็ดหยังเอ้ยเพ็ญ
ล้างถ้วย
อืม
อยู่เฮือนกับบัวระบาดเดือนก่อนเนาะ
เด้อ
เพิ่นหยุดได้สมุกไว้เพิ่นพักผ่อนมื้อนี้
ฮะ
ประดำหน้าเจ็ดไปมือได้นั่ง
โอ
เพิ่นหาก็อยู่ต่อมื้อนี้แน่นี่
้ ว่าสิมาเอาเมื่อดำหน้าซอยอยู่ว่ะเมื่อบ่ บ้านโคกแล้วบ้านบอลี่พุ่นแหล้ว
คือบ่ให้เสียวอุแด่นาง
แหม
เสียวอุนี่ก็ไวอยู่ได้ดำหน้านะ
เอาเมื่อเบิดหั่นแหละ
มาเอาโลดเด้อสิไปดอก
เมื่อบ่
เมื่อ
เอ้ยเพิ่นเคยเมื่อนมันโคกอยู่บ่
บ่
บ่เคยเทื่อบ่
มีแต่เขาว่ามันบ้านใหญ่ได้นะ
โอ้ใหญ่เด้อเพิ่นบ้านนี่
โดยบ่เดิมบ่ฮู้ได้ล่ะ
คันคือว่าเข้าหลังคาเรือนบ่นี่อันน่ะเป็นอันนั้นพุ่นแหละเนาะพ่อทา
ซูซีกันนะเอ้ยเพิ่นกับ
เป็นพัน
เจ้าว่า ซ้ำกับบ้านพุทธถิ่นนี่จักบ่
นี่ใหญ่แท้ๆสงสัยอยู่เนาะ
พันกว่าเลยเพิ่น
สงสัยคือกันนี่ค่ะผู้สุดผู้
ย่างกระโตกกระเต็น
บ่ได้นะ
เพิ่นทำความสะอาดได้มื้อนี้
เปื้อนบ่ได้ เปื้อนบ่ได้
พี่บ่ของครัวเพิ่นอยู่พี่เนาะนี่
โดยว่ามีว่า เอื้อยที่อยู่สลัดว่าใจเฮ็ด ในครัวเนาะจักสิมาชายใดแหละ
เออเฮ็ดต่อจะเฮือนน่ะบ่ไอ้เพ็ญ
เนาะเพิ่น โดยเพิ่นโทรมาหาเอื้อยเด้
อืม
แลบ่าวแสนมาส่ง
ครับจิต
เลขโทรเพิ่นให้คอยน่ะ
โดย
มีอยู่บ่3หรือ3 4เช้านะไปได้เข้าน้ำยังน้ำเนาะ
เออ
สิซักเครื่องแช่เครื่องน้ำหมกมันฮะ
โดย โอ้ อ่ะไปแล้วแล้วบ่
บ่เป็นหยังน้ำกันแล้ว
บ่อย่ามาเอื้อยแดดนะไป
บ่เป็นหยัง
เอาไปกลัวไปก่อนก็ได้นั่งไว้ก่อนอ้าเป็นหมองบวบแล้วบ่เนี่ยไอ้เพ็ญ
กำลังมันสิเป็นแน่นาง
เออ
หุ่นดอกหุ่งเนี่ยนางเอ้ยไปผู้ป้าอยู่ก็อยู่แน่นางหมก
ป๊า
มักบวบไห้เนี่ยแน่นาง
โอ้ยแซ่บได้หมองบวบให้ไอ้เพ็ญเลย
นั่นแหละล่ะถ้ามันได้หลายๆจะไปได้กินดอก
ผู้ทางนั้นกำลังขึ้นดอกบ่นะ
มันบ่มีในครัวกะเฮาซื้อตู้กะ ถ้วยบวงขี้ล่างก็บ่อยากได้เนาะถ้าซื้อถ้วยใหม่จังสิไปปะอยู่กระเทิงบ่ได้นาง
เออถั่วบัวขี้ได้ก็บ่อยากไปตู้อีก
แบบ บ่มันบ่งามเด้ล่ะ
อีบ
บ่ ซ้ำว่าหาเงินได้ก็จะซื้อเองได้นาง
เออ
ปูป้ามันทอดให้ดอกให้เด็กกินเลยนาง
อืม
ปูป้ามันเคยกินแบบนี้น้องค่ะ
เด้อ
คงมันบ่มีไผเนาะสองคนตาบอดหนึ่ง
อืม เออ
กินข้าวโลนึงก็มันก็บ่อยากหมดเนาะอันนี้ของหมาแม่นให้หมามัน
เด้อ เลย โอ้ย่านแต่งูเขียวเด้อเพิ่นเด้อ
ย่านนะมันหกเนาะบ่ต้องชอบกันมันดอกเฮาอยู่แต่เฮา
เนาะ เออเฮาอยู่แต่เฮายังแบบว่าเฮาอยู่แต่เฮามันมาเฮ็ดเฮาสินะ
นั่นน่ะเนาะ มันนั่งเนาะ
<laughs> บ่ไอ้เพิ่นนี่นะมันอันนี้เนาะย่านมันขึ้นเรื่อยมานี่นี่
นะนี่นะกินมันก็บวบใหญ่ด้วยนะหมักยาวๆหาดป้า
อันนี้ฮะ
บวบให้นะหมก
ตะ
เออนั่นน่ะ
แม่นแม่นเบิดสองแล้วบ่น่ะเอื้อยเพ็ญ
โดยแม่นหมดซองเอื้อยปลูกมาบัวปีได้บ่แม่นบัวเห็นบ่มุกงามๆบ่
เออโอ้กำลังออกน่ะ
เออกำลังสิดอกเนี่ยเอื้อยให้กระปลูกนี่
ตะสบายได้เนาะน้อยๆหนึ่งกัน
นี่มันลามเห็นบ่นางหมูพูนู้ดอกบ่เลยนาง
เออ
จะมันจำสิกินหมาก เบาตูนมากระทามาแต่หมากมันยังบ่ปากว่าโอ้ยมันมากะแห่งปานก็กินเนี่ยดอกเนาะ ตูนเด้มันมาก็มื้อเด้
<laughs> เด้อเออ
บ่เอื้อยไม่ใช่หมากมันยังบ่มากดอก
อืมบ่เป็นหมากเนาะเออเครื่องผักเครื่องปลูก
นี่นางเอื้อยก็ใส่มันใหญ่เอื้อยก็สิลกออกไปขยายเด้นี่ผักหอมมันแตกมาเลยนี่
หึ อืม
ก็อยู่เฮือนมันทำบ่ได้แล้วน้องหมุกแบบอยากเสียมันแป้นมาเด้
เออแม่นแล้ว
อยากปลูกผักบัวผักหยังเด้เมี่ยนกินยำแหลงเด้
แม่นแล้วเพิ่นอ๋อหน่อไม้เพิ่นก็ลำใหญ่เติบได้เนาะโอ้
มะเขือก็ใส่ปุ๋นมัน
แตกแหนงใหม่แล้วอะเนี่ยเพิ่นแม่นบ่
แล้วเอื้อยอยู่เฮือนแล้วเอื้อยเฮ็ดข้างมันเฮ็ดนางเฮ็ดยาวมาพี่เลยมันลามมาพี่เลย
อืม อืม
มันหมากได้บัดนี่
ป้าดะคักเป็นหยังแน่เนาะใส่อันนี้เป็นข้างมันเลยนี่
นาง งัวกินจะบ่รักษาเดี๋ยวดูเดี๋ยวบ่ได้ล่ะ
เออแม่นแล้วนี่
เออต้องผู้หนึงอยู่ผู้หนึงไปผู้ป้าอยู่ก็คอยไปบ่ผู้ป้ามึงบ่ให้ไปบ่ได้ดอก
เออ เลย
ให้เพิ่นอยู่เฮือนแน่นางเขาเฮือนื
อ ม
น้องได้มันเฮ็ดยังบ่ได้เด้
โดย
มันน่าจะใหญ่ ได้อยู่แต่เอ้ยคิดอยู่มันเด้
อืม เออโอ้
คิดอยู่น้องมันบ่ทันเฮ็ดเอ้ยกุ้มอยู่
อืม โดย
ไปรับเจ็บเป็นมือเลยหมดแหละมันน่าน่ะ
เบิดนะ
เขาเอาคนลายแล้วนางชวนสาว30วันเขาขาแบ่จะกินบ่หมดแบ่ตกใหญ่
อ้าตะ
แบ่บ่จักเป็ดบ่จักแบ่ ลาบเป็ดลาบแบ่
ค่ะ คักอีหลีเนาะ
แกงแบ่ รวยเรือลังน่ะบ่บักใหญ่
อยู่ไสเอื้อยเพ็ญคนในบ้านนี้
ในบ้านนี่แหละ
อืม
เวียกลายนั่นนางหมุกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
อืมโดย
ก็ง่ายนี่ มักพริกมาบนนั่นนี่มันบวมน้ำนะนางมาได้ที่ง่ายในพี่นี่
อืมอันนี้ต้มอื้อบ่เนี่ยเอื้อยเพ็ญ
โดยนางโอ้มางามได้ขนาดนี้
อ้าแต่ขึ้นข้างเลยเนาะ
นี่เห็นบ่นางมันบวมนี่นาง
อ้าต้นมะกะแตบกับบักใหญ่หนึ่งนี่
มันสิบ่งามนี่ก็สิย้ายไปบนใหม่นี่ มันบวมน้ำนี่นี่
มันเป็นหยังนะหั่นน่ะ มันเออมันบวมน้ำ
บ่ได้นางเลย
อืม
นี่บักอึมันก็ยอดเต็มจนมันก็มาแล้วนาง
อืมๆๆ
จะกินยังก็สบายนะบ่ต้องซื้อดอก
เอ้ยแนวมันได้นี่ครบบ่ได้บ่มันยามมะกะแตบเอ้ยเพ็ญ
มักใหญ่ได้
กระแตบแหล่บ่
จำนี้โอ้
นึกแต่ขาว
ดำๆใหญ่ๆอ้วนๆน่ะ
อ๋อตะ
ของบ่าวสังเด้
โอ้ แซ่บคักเด้อมะกะแตบ
จะได้จะกินเนาะ
ตัวใดก็ได้กินได้น่ะ
สามต้นนี่ แล้วเอื้อยสิพูดมันขึ้นได้มันหมุกเนาะ
อืม
ใหญ่ออก
อืม
เหม็น
เลย
เสียนนอนน่ะห้องเลยนาง
<laughs>
ห้องในห้องนอกไป เกิดมาถูได้ปูปลาซื้อให้
อันใด
มันเกิดปูปลา
เออแม่กับลูกเพิ่นเนาะเกือบคู่เลย
เกลี้ยงคักดีเนาะไอ้เพิ่น
ยังไง
ตะโลนนะสีขาวมันอยากเปื้อนเนาะ
เพื่อนเขาแม่มวยกะคือว่า
สีนี้งามไหมสี
จะปิดดูคลิปเด้อปิดดู บาทมืดไปดำนานะ
อืม
บาทเลยนะ
อัน อันมื้อนี้หาที่บ่ได้ไปเป็นไปได้ก็เอื้อยเพ็ญ
มันหมดแล้ว
เบิดบ่อนไป
ถ้าให้เขา ถ้าให้เขามาพุ่นจึงไป
อืมใช้ปีหน้ามาพี่ดีกว่านะ <laughs> เฮ้ยผู้งามเฮานี่เนาะ
งามใบนางอ้วนด่ะ
เอ้ยงามแน่น่ะ
กินหลายๆกินหลาย
อืมเอื้อยเพ็ญขออนุญาตถามด้วยเป็นหยังก่อนในเอิกน่ะ
แม่งแข้งเหี่ยวใส่
เฮ้ยช่างว่าอีกแน่
แล้วก็เป็นมึนเลย บ่มียากินเนาะวังหันอยู่พุ่น
หากะเหี่ยวใส่นี้
แต่อยู่พุ่นแหละอยู่ก้อยแล้วก็เอาพุ่น
เอ อ
แล้วก็มันก็เป็นกระตูดนาน
ใส่มึงดูเอื้อยเพ็ญปิดๆมาเบิ่งดูค่ะ
นาง
มัน
หลังอายคน
บ่มันเป็นคือแบบว่าอิหยังแผลที่แบบเราเคยหยิบแล้วมันปูดขึ้นอะเนาะ
บ่
เออมันเป็นแบบแมงแคงติ
แบบเอื้อย แบบเอื้อยเหยื่อแม่งแข้งนั้นมันบุญบ่เหี่ยวแต่มันเหี่ยวมันลงแสบจะตาย
อ
สี่หนึ่งไอ้เพนเอ้ยสี่หนึ่ง
ืม
แน่คนถือลายนะ
เอออย่าเว้านะ <laughs>
ซื้อเบิดหลายตึก
อันคือไปแต่ละเทื่อไปในหมู่บ้านเนี่ยบ่เพิ่นมาเอาบ่แต่ละเทื่อ
ขี่รถไถรถตู้ถึงเดียวก็ไปไกลก็ขี่รถตู้
โอ
วัน้ขี่รถตู้ไป
โอ้
วันหนึ่ง170,000ได้นาง
โอ้ได้ดีเลยเนาะยามนี้เนาะ
170,000ก็ได้
170,000เนาะ
เงินอยู่
อืม
170,000อยู่
ถ้าเป็นเงินบาทก็ตกอยู่เท่าไหร่บ่ไอ้เพน
บ่ฮู้แล้วเอื้อย
200กว่าบ่สมมุติ
200กว่า
แม่นแหละ
200กว่าเนาะ
อาคนสวยเอ้ยมาพี่หน่อยเด้อจะได้เด้อน้องเรานี่
แม่นางมี ปูเปื่อมาพี่ลูกหละมานั่งพี่
อือ อาหวีผมก่อน
แพงแล้วโอ้
อืม
ใหญ่แล้ววูดๆขึ้นนะ
ใช่เนาะ
อืม
เริ่มใหญ่
เริ่มแล้ว
ใหญ่ไวกินหลาย
แล้วบัดนี้ ตื่นตาอยู่
เด็กผู้หญิงใหญ่ไว
บ่ผู้หญิงอะคันว่าผู้หญิงผู้ชายก็คันว่าได้กินแหน่ก็เนาะกินดีอยู่ดีแหน่หั้นนะเพิ่น
บ่ทั้งเสื้อ อยู่พุ่นน่ะมันหิวได้นาง
อืม
พอผีบ่า
พ่อผีบ้า
มาอยู่นี่ไปมาก็ยืนเนาะล่ะชมจ่าบ่ยังก็ต้องมันก็มุกขึ้นแล้วเด็กหน่อยเนาะ
โดย เออ
ข้าพจันบบุญมาเม็ดทีมจุจ่ามันก็ยืนหมดเนาะมันยังกะ
โดย
เขาเบาศอกเบาแซกับเงินคำเนาะมันได้ใส่ในกระเป๋ามันเอง
โดย
ไปนำหน้าวันชัดเจ็ดเอื้อยกับเหมาะมันหมดบ่คอยรับเองกับครัวน่ะให้น้องปลาในมือใส่เอง
เออ อืม
อย่าเล่าละเอ้ยอะไรยังน้อยอยู่
โดย
อย่ามันหักลูกน้อยอยู่
โดย
ครับมาใหญ่เนาะไอ้เพนเนาะ
สามใหญ่
เดี๋ยวนี้น้องปูปลามันจักปีก็ไอ้เพน
13ขอโทษนมยังบ่สั่งมื้อนี้มันยังใหญ่อยู่เสื้อไซส์เอ้ยใหญ่
อืม อ
คู่โคตรื
ม
แต่คนใหญ่ๆเฮ็ดหยังนะ
โดย
อืม
เฮ็ดหยังกันได้เฮือนฉันบ่แล้วบ่แล้วบ่น้องถา คืออยู่ชาลัดโทรมาว่าเขาบ่มักเด้
อันใด
บ่น้องเว้าโลดเราแฮ่งมักเว้ากับข่อย เราคุยกับคนใหม่ได้คุยกับเอื้อยนี่
เออ อืมๆ
จักสิมาสายได้และเฮ็ดในครัวนี่
อื
แต่รถก็คือสิซื้อรถไฟฟ้าให้ปูป้าเธอมามานาน
เลย
เปลี่ยนใหม่และรถจอกรถจักรคนปวดหัวได้คนบ่อยากได้เด้แบบมันหึงได้เอ้ยก็บ่เอาดอก
<laughs>
สำคือเขาก็ได้ปูปรับโจมมาแล้วเนาะเอ้ยขี่ได้
อืม
อันนี้มันยากไรก็ เอารถไฟฟ้าให้ปูป้าซะจบ
เจ้า
ก็
<chuckles>
ก็ขับเป็นบ่เอ้ยเพ็ญน่ะ
เอากันมันก็ไปหาหน่อไม้น้ำมันสบายแล้วน้องเอ้ยมันมีรถจักรเนาะ
ขี่เป็นบ่
อืม
หากินหาอยากน้ำมือเขาเองได้น้องเอ้ย
แต่ก่อนเอ้ยเพ็ญก็เคยขับอยู่บ่
ได้อยู่ของเบา
อืม
เต็งทองซื้อให้มันหักมันเพและแปลงมันบ่ได้มันเก่าน้องเอ้ย
โอ้แต่ก่อนเจ้าก็เคยไล่แล้ว
โดย อย่าเอาใจกันน้ำใหม่ทางนี้ทางนี้ก็พอได้กินน้องเอ้ยหาหน่อไม้หา
อื
อันนี้หาหยังหมดดำนาแล้วก็หมดน่ะ
ม
สิมีหยัง คือเขาสิอุเขามีรถจักรกะยาและวาสนาเฮาน้องเอ้ยบ่ได้กะยา
เลย
ยาและบ่ได้ประมาทบัดคุณเฮา
หรือว่าแถวนี้ก็แล้วเบิดเด้อเนาะเอ้ยเพ็ญเนาะ
แล้วเขาเอาคนหลายได้บาทนะนี่ มันสิไปดำสองมือถึงเทื่อก็สองมือสิได้เงินเขา300,000บาทน่ะ
อืม
อืม
เพิ่นอัน
ถึงเทื่อก็มือหนึงมันคนหลาย
คนหลายบัดนี้เขามาบัดใดเนาะฮุบผึกลงเนาะ
เพิ่นเขาเป็นคนรวยเนี่ยมันซ้ำสิกินมันยังก็หลอกก็แล้วไปทงยองไงวี
อืม
สิเมื่อยบ่ดำนาเซินแหละ
อืม
ยันแต่ว่ามันน้อยเพิ่นได้ติเพิ่น <chuckles>
ดำแต่นี่4 โมงครึ่งก็เลิกโลด
อืม
เขาก็บ่ได้คุมเขาก็แบกติ๊บบักใหญ่บักใหญ่กิโลดเขาว่ากิโลดกิโลด
อืม
บ้านเขาใจลอยได้
เออ
คนดูไปได้เขาแห่งมานำเอาเฮานำเอา8 มื้อแล้วเอื้อยน่ะไปล่ะ
เออ
โอ้เขาแบบคนในแบบเขาติดใจนี่เขาไปนำอยู่หั่น
อ๋อ
แล้วก็เสียอู้เด้เฒ่าผมแดงอะเด้
อืมถ้าผมแดง
เฒ่าผัดอันนี้ไปนำกันนาน
เออ กำลังสิถามผู้ใดผมแดง
แล้วก็แม่มวยนำกันไปนำกัน
เออ 3-4 คน
แล้วก็เบาลองอันนี้
อืม ล่องแท้น่ะ
ที่ว่าเสา สาวหันยังบ่แล้วหัน
โอ
หลัง้นั้น
แม่นพ่อน้องเมย์บ่ฮะ
นั่นแหละ
อืมอือ
ดุได้เขาบ่เมียนะก็พากันดำคำก็มา
ๆเลย เลย
ดีกว่าไปขุดอนามัยแล้วว่ามันมือเท่ากันมันสิได้บ่170,000บ่ได้
บ่ โอ้บ่ได้แล้วเนาะ
80 90เลยล่ะ
มันบ่คันคือยามอันนี้หั้นคือสิได้ดีอยู่เนาะเอื้อยเพ็ญเนาะเพราะว่ายามเกี่ยว
อืม
เกี่ยวกับบาลาเขาลกกะลกหญ้าก็เขาจ้างก็ไปแหละนางไปตลอดนะให้นางปูป้าอยู่เฮือน
ข้าวหรือยามดำนา อืม หากเอื้อยเพ็ญไปดำนาตลอดหากหน้ายังขาวเนาะ
บ่แล้วบ่ได้แดดได้นาง
เออ
เฮาบ่แดดเด้
งามเลยเพ็ญมารอบนี้คือว่าจังว่าหน้าขาวจนพูนอยู่
อ้วน กินหลายได้แบบไปหมู่ก็กินนำกันเนาะอื่น
อา
เมื่อวานนี้เพิ่นก็ขาแบ่ให้กินตัวหนึ่งบ่
<chuckles> เพิ่นกิน
บ่หมดน้องเอาไปจักลาบบ่จักต้มจะเต็มหม้อพุ่น
กินบ่เบิดซ้ำ
บ่7-8ผ้าก็บ่หมดแบะตัวใหญ่
เอื้อยเพ็ญเลาคนขาวได้เบิ่งนั่นน่ะ
ดำแดง
บ่ได้เอื้อยเพ็ญขาวได้
ปูป้าคือกันกับปูป้าดำแดง
อืม
มาคราวนี้แปลกขึ้นเด้เพิ่น
อ้วนขึ้นนะ
ขาว คือว่าหน้าก็ขาวอีช่วยขึ้นเนาะ
ห้ากะสามว่า37 38เอื้อยนั่นซำนั่นแหละ
อืม
ยังเหมาะ40 3
อืม
38 39นี่แหละเหาะ40
เลย
อยู่ไผทวาสนาได้เด้แบบเอื้อยอบเด้มันก็มุกขึ้น
อืม
วาสนานี่อ้วนได้วาสนา
เลย คนสวยหามาได้เด้อบาดนี่
ใหญ่แล้วเป็นใหญ่
ตะคืองามแท้มื้อนี้ฮือ กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ไป งีบได้
เห็นแน่เอาตายใส่กรอก
<laughs> กินข้าวกับไส้กรอก <laughs> แนวบ่มีแหงนะกินข้าวกับไส้กรอกนางหมกเอ้ยพังเด้อ
แนวบ่มีแฮง
ปูปลา
สิไปไสก็มื้อนี้ฮือคือแต่งตัวผู้งามแท้
อยู่เฮือนสิไปไส กลางคืนก็สิไปไสอยู่กับแม่
เออ อ
กับน้อง
นอนโทรืศัพท์
ม
บ่ไปไส
ถ่ายรูปให้เอ้ยเพิ่นได้
อืม อืมโหกินข้าวกับไส้กรอก
ก็ว่ากับน้องแบบนั้นแหละกินกบก็บ่เป็นกินเขียดก็บ่เป็น
กิน อืมบ่เคยกินเทื่อบ่
บ่
มีแต่คนไปขาย
มีแต่ ไข่ไก่
อยู่เก่าแล้วแหละ
กินหยังไข่ไก่คั่วแล้วก็แล้ว
อื
เขามันเคยกินมานานนางเอ้ย
ม เลย
น้ำใหม่น้ำมันกินแล้วก็ต้มยำแจ่วน้ำหมก
อืม
น้องกินแบบนั้นแหละ
เจ้าอย่าตีงว่าปัญหามันกึกๆๆๆเนาะอืม
มันกระกึเนาะ มันบ่อยากอันนั้นเนาะมันบ่เพียงกันบ่
แม่น
เขาเอาออกอันกระดาษมันแล้วว่ะ
กระดาษ
อืม
กระดาษมันห่อ
ห่อเลยมันเฮ็ดกึกๆขึ้นนะบ่เพียง
แม่น
แสดงว่าเอื้อยเพ็ญก็พักผ่อนมื้อนี้
เอาใส่ให้ใส่นั่นเลย
ขนาด
ฝนตกแฮงแต่บ่อันคืนนี้เพิ่น
บ่แห้งปานใดเนาะแม่
โอ้บ่แห้งไปได้ต้นสองสามมื้อแห้งละน้ำจะมันเลือที่มันนี่
ตอนน้ำมาจนท่วมแถวนี้
รถแล้วก็จู่ๆที่เราเพียงทางมัน
มื้ออัน มื้อที่ว่าอันนั้นหาเจ้าก็ตกเบิดมื้อให้เจ้าก็แม่นบ่
มา
นั่นแหละมื้อน่ะมื้อบ่บุญถ่ายคลิปกับบ่
มัดมือมัดเวนมาเต็มเฮือนเลยเขานั่งกันนั่น
อืม
อืม
อืมๆ
น้ำเต็มหมดนะหมู่เบิ่งรถก็เต็มมาเลยแถวนี้เฮิมแล
อืม
เสาบุญมันหน้าได้จอดนานเสาบุญมันหน้า
โดย
มาบ่ดอกบ่กินบ่อยู่ดอก มีแต่ผู้ป้าเด้อเอ้ยสุนัขเถอะเอ้ยคนไทย
อืม
ไทยดอก
กับบ่ทำมามื้อนั้นก็บ่พ้อเอื้อยเนาะ
โอ้ยบ่ได้พอเอ้ยเพิ่นเนาะหลาย
ไปดำนา โดนได้
มา
ลายมือแล้วไปด้านหน้าแหละเอ้ย
อืม
ชุดนั้นก็บ่พอเนาะ
แม่นหลายชุดแล้ว
แม่นชุดที่ว่าพอน้องวาสนามาเนาะ ก็บ่พอ
มันมาอยู่แล้วช่องเถื่อแหละ
อืมบัดนี้เพิ่นไปแล้วบ่ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแล้วบ่
เบา เบาเฮิมกะ ลบไปส่งนะเรากะขักอะไร
เออ
ลบไปลบมาว่าขักเลยนะน้องจะเนาะใจบุญเนาะว่า
ไปส่งเพิ่นข้างแน่ได้บ่เอ้ยเพิ่น
เออ
เจ้าว่าใจบุญแล้วเจ้าซื้อที่ดินให้เราอยู่บ้านก่อนนะเดี๋ยวแต่
น่ะ
อืม
นาสิเว้าใส่ลาวได้เหิมนะ
โอ้ย
บ่เอาให้เราซื้อเราบ่ให้เราลำบากเด้แบบเราคิดดูได้ลูก
อ๋อลุงเราเว้าว่า แบบ แต่เราก็
ก็บ่ได้ให้น้องดอกแบบว่าเห็นเราลำบากนะนาง
เรามาชนเรามา
อืม
เฮ็ดตู้ไปเราอยู่ก็ได้ว่าเนาะ
ไป
คือว่าเพิ่นอยากได้น้องวาสนาไปอยู่นำบ่
สู่คนเดียวได้ว่า ไม่
เออ
บ่ให้ละเอ้ย เราบ่มีปัญญาเลี้ยงดอกบ่ามีบ่กุ้ม
อืม
อืม
เนื้อน้องวาสนาก็บ่ไปดอกเนาะ
บ่ไปเราใหญ่แล้ว
อืม
โอ้ยเราอยู่บ่สบายแล้วสิไปแบบนั้นเนาะ
เราจะนอนเราก็นอนบ่มีไผด่าไปตีเรา
อืม
เด้อ
อยู่นำมาเรามาว่าเราก็ตีตุ่มต่ำตุ่มต่ำจนจะตาย อืม
ขาจนบาดหมดตัวตี
ก็ว่าก็น้องได้ลำบากได้นางนะ
บ่ทั้งๆที่บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็ใส่เลยบ่
เออมันเมามาก็มันก็ตี
มันเมา
อืม
เออแบบ
จมมาอีแม่แล้วก็ตี
ว้า
แต่เพิ่นคือเคยอยู่ร่วมกันกับเรานี่ฮอดบ่อัน10
อ๋อจะปูปลาจากปีแล้ว13แหละ ว่าจะนา10มันกว่าแล้วเนาะไม่30ปีแล้วบ่
เอ
อืม
อยู่ทนว่าผัวจะเปลี่ยนก็ต้องอดเอากันเนาะนางหมูเอากันเลยได้เนาะ
อ โดยโดย
เอาไปเราก็ยังคือเก่าอืมซื้อข้าวมาก็เราก็เทถิ่มยายเหม็นคือไก่นี่
เออ อ้า
อืม
โอ้ยอยู่บ่ได้แบบนี้เอ้ยไปแล้วอืม
ตายห่า ตัวนั้นน่ะหนักเนาะ
แต่แส
ลำบากแล้ว
เอื้อยเพ็ญน่ะแบบว่าคืนดีนำ บ่ได้ติเอื้อยเพ็ญเนาะ
บ่ได้คิดเห็นจักแม่
อื
แบบว่าเรา
อืม
ม
เห็นเราเจ็บได้เนาะแบบเงินน้ำมือมันว่าเอามาหมดน่ะนะเฮาให้มันหมดกันเด้
โอ
เอ
แบบมันเหลือใจ
้
อ
ตัวนี้ได้เนาะก็เฮาก็ลบบ่ได้
อื
อันนี้เฮาหาล้านหนึ่งเนาะ2
ม
ล้านเฮาก็จับในมือเฮาเอง
โดย
แบบใส่ในครอบครัวเฮาเองนะนางหมุก
อืม
โดย
สบาย
บ่ได้มีไผมาเสาะเรื่องเงินติเพิ่น
อืม อืม
เออ
ลูกก็มันก็ส่วนมันเนาะเฮาให้มันก็เอามาให้แล้ว
เออแนวมันน่ะเนาะ
อืม
ลูกเฮา
อื
เอ้ย
ม
สบายอยู่ล่ะไปโสดก็ได้
อืม
เอามาแล้วผ่านมาแล้วบ่จะได้นึงเบื่อแล้วเอ้ย
เบื่อแล้ว
อืม
สำเอาบ่ได้ก็แบบนี้ขี้ขาเขาน่ะ
อืม
ไปขายทำไมเขากินนั่นแหละเอ้ยลำบากได้ว่าไง
เออ อื
อย่าไปดำนาเส้นหกเจ็ดก็เก็บในกระเป๋าตัวเองเด้
ม อืม
อืม
อันนี้หามาได้หลายก็
สบายน้องอืมโหเมียนทอดเมียนล่ะเอ้ย
ได้เจ้าของเนาะ
อืมเมียนเพื่อนลูกใหญ่ได้ล่ะเอ้ย
เออ เออ
แม่นเฮาสิมีแต่ได้กินหมดบ่ได้
อืมจักหน่อยเพิ่นลูกเต้าเข้าเรียนอีกนี่เนาะอีหล่ะ
บ่ไหว อืม
ยัง
ใกล้แล้วได้นี่
แม่น
โดยยัง
อีก
ใกล้แล้วบ่สมมุติ
ประมาณเรื่อง
เดือนกว่านี่เด้เดี๋ยวนี้เดือน7แล้วว่ะเดี๋ยวนี้เดือน8เดือน9ก็เข้าแล้วนี่ เดือน 9นี่ก็เริ่มแล้วนี่ซื้อเครื่องซื้อของเตรียมไว้แล้วบัดนี้
อืม
<laughs> สิ้นผ้าหน้าแพรแล้วบัดนี้
อืมแน่นชื่อเมียนได้ตั้งแต่หัวปีพุ่นน่ะ
เนาะ อื
ซื้อแล้ว
ม
<laughs> ว่าอยู่
<laughs>
เป็นตาแพงอยู่เด็กน้อยค่ะ
เลย
แต่เราบ่ให้ไปเฮือนไผ
อื
บ่ให้มีหมู่
ม อืม
เราขังเมียน
นกขังเมียน
ที่เทื่อก็ตีผู้น้อยนี่จะตาย
อ่ะบาดสิมาอั่นหาไอ้เพ็ญกับน้องปูปลามาดำนาบ้านโคกเอาเมื่อบ่ ฮะ เมื่อจักสองมื้อพอละ
งานอยู่
อืม
<laughs> เมื่ออยู่เสียงเว้าเว้า
<laughs>
<laughs> ไอ้เพ็ญได้เพ็ญเมื่อบ่
เอื้อยยันยากอยู่
เอาแล้ว
ไปละ ไอ้หมกเลย
บ่มีไผเผาเฮือนได้พักนี้ได้ล่ะ
อืมเอาให้น้องวาสนาได้เผาได้บ่
โอ้ยพอดีมันกินหมดมันลิ้นเก่งอยู่ในกู
อืม
<laughs> ปิดประตูหัวไว้
ปิดไว้ก็ง้อบุกกระขาด
อื ม
ตะ
ไผซื้อไก่อันนี้ไผเฮ็ดขอกกันนะ
อืม
เลี้ยงไก่หาปูปลา
อืม
เลย
บ่
มาหยอกซื่อ
บ่อยากหาเอ้ยเพ็ญ หน้าบ่ทายังแล้วแต่เดือน6เอ้ยเพ็ญ
เวลาบ่ว่าหยัง
ๆ <laughs> หวานหวานเนาะ
หวานเอาเบิดเลย
กี่นางเนาะวานนี่เสี่ยงเลยนาง
<laughs> หน้าหวาน
เอ้ยเพน
เฮ้อ
จะบ่ต้องถามว่าเสี่ยงมีแต่หยังจักสิได้กินแต่เท่าใด
นั่นแหละบ่แม่นแนวมันเนาะนางหมู
เออ
สำเฮาดุได้เฮาต้องจ้างกันเด้อนาง
โดย
งามเขาก็จะดำเอาน่ะ
โดย
แบบขาดมันนุ่มๆเป็นๆก็ใหญ่เด้อนางพี่
โอ้ยแนวมันน่ะว่า
งามล่ะเอ้ย
มัน
ดำห่างๆนะนางมุกนี่นี่
อืม
ใส่พุ้ยเด้เคยดำเนาะแบบนี้
เลย มันยากได้เพิ่นฟังว่าปีหน้าปีนี้มันมีแต่แม่ลูกอ่อนนะมัน
งามเขาน่ะ เออล่ะ
ก็เลยยากมีแต่พ่อทาเพิ่นเฮ็ดก็คือสิบ่ไหวว่ะ
บ่รอเด้อคนบ่เคยไปได้เนาะก็บุกกะบะอยู่ซั่นน่ะ
เด้อ คันว่าปีกายนี่ยังว่าเฮ็ดสองผัวเมียเนาะโอ้ปีกายนี่
นี่เอาไว้ปีหน้าก่อน
พวกนางเฮ็ดสองทงบ่ได้เพิ่นได้สองคนน่ะ
เออล่ะ
เอ้ยเพิ่นไปปีหน้าเด้อสิมาเอาแถวนี้
เออปีหน้าก็สิไป ไป
เมื่อลำนา
เสี่ยวอุแด่แล้วบักผัดแด่ดุผัดกับแม่ม้วยแด่หมู่เดียวเด้ไปนำกัน
เออ เลย เออ ม่วนแน่เนาะไปคบแก๊งนะว้า
เออม่วนแล้วหมู่เดียว
แต่บ่อยากคิดสภาพนะว่าค่ะ
โหจริงๆนี่เนาะ
เออบ่ว่าแล้ว
เอ้ย
ถ้าผัดมันมักเต้นสบับน่ะสบับนี่บักผัดเนาะมันสิธรรมดา
<laughs> เออติ
อย่ามันดีอยู่
เด้อ อื
คบกันเคยอยู่นำกันอยู่ละเก่าได้นะ
ม เด้อรู้จักกันเนาะอืม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเพิ่นได้แวะมาเยี่ยมมาหาคือเก่าพอดีว่าเดี๋ยวมาแล้วพอดีเห็นเอื้อยเพ็ญ
โดย
ก็เลยเข้ามาเยี่ยมมาหาเบิ่งเนาะเพราะว่าเราบ่ได้พ้อเอื้อยเพ็ญแต่โดนเนาะตั้งแต่
ไปดำนาล่ะไปดำนาบ่ได้บ้ามือฮักบ้ามื้อนี้
นั่นแหละ เออ7-8มื้อซ้อนเลย
เออพอได้เรือกระเป๋าได้ล่ะ
โดย อืมโดยแม่น
เรือบัตรบดดุแด่พอได้เก็บเงินล่ะในกระเป๋า
ๆโดย กับยาม
จังนั้นเขาก็ย่ำมันเขาหญ้าเขาละก็มานำกันไปลูกมื้อละแสนก็ไปล่ะ
เออ โอ้เสียหญ้ามันพอบ่เพิ่น
ลกบ่ยากแล้วก็จ้างนั่นน่ะ
อื ม โดยเพิ่นจ้างนี่ไปเบิดเนาะ
ไป ไปหมดเลย
อืม
บ่ยากนะ
โดย
แต่เฮาจะไปเฮ็ดหยังฮ้อนเฮาบูป่าได้บ่ได้ไปบ่เป็น
อืมเราบ่รู้ที่เนาะ
บ่ไปได้นางบ่ไปลงได้บ่ไป
โดย ภาษาเอื้อยเพ็ญซั่นอันนางกลับป่าเด้อซะเด้อบัดนี้เด้อมีแต่มื้อหน้าพาใหม่สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อมื้อนี้ก็คิดฮอดเอื้อยเพ็ญมื้อนี้เนาะ
เด้อเด้อล่ะเด้อเด้อ เด้อเด้อ เออ
พามาพอดีคิด
ก็กินฮอด นางหมู่คือกันก็จะ
แน
บ่าวท้าคือ่กันอะไร
เอ
โดย
ก็ได้แต่โดนแล้วบ่ได้เห็นได้ล่ะ
อ
โดนเติบนั้น
เลย เลย แบบมาก็คือว่าแหละเนาะยามฟ้ายามฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ฟ้า
อย่าไปซะ
กลับป่าได้ล่ะเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เลย งามเป็นพิเศษเด้อบัดนี้น้องสาว้ข้อย
ยิ้มนะโอ คนหน้าสวยจัง
โน
เนาะ
นี่อยู่นี่
เอา
เนาะนี่เป็นบ่อมบ่ทาจะไปเสริมลายได้นี่
เอ้ยแม่น
แม่
เสื้อชายพอก็จะแบบนี้
ๆเออ
ลูกครึ่งนี่สองเว้ยนี่
โอ้ย
แม่
สอบครับ
ซบหาคนมีเสน่ห์เด้อซบอะ ยิ้มให้ผัวตายเป็นแถว
บ่โพดขนาดนั้น
<laughs> อ้าวเว้าอีหลีเด้อนี่เนาะ
จุ่มจุยอยู่
อา
ของเจ้าก็ใหญ่แล้วจังนั้นนี่
<laughs> โดย
อยู่แล้วฮอดสาม
สิซ้ำแม่แล้วได้สูง
อืมเลย
สามหกสูงเท่าใด
155นึง
เออ
เตี้ยๆนะ
ต้องปูปลาเลย
ลำเลยเด้นี่สีใหญ่เลย
54บ่หรือ155ก็
มาตุสิซ้ำสามมุกก็ได้อีกเส้นเดียวนี่เนาะ
เนาะ
ยิ้มงาม
เด้อยิ้มมีเสน่ห์
ไผกะแพงกับบ่าวบุญบ่จันกะแพงไผแพงหมดทีมจะได้
เด้อ
บ่าวเฮอเหมือนกัน ยิงแถว ยิงสิหาสิตายก็ยิงอะเด้แพงเด้
<laughs> อย่าสิตายกันยิ่งเดียว
ขอยเบิ่งฝันนั่นๆเอื้อยยาๆว่ะแต่บ่ตีดอกหยอกๆกันนะเพิ่นแพงผู้หญิงเนาะเออ
อืม เด้อ เด้อ
แพง
เด้อ
สาวน้อยเพิ่นก็ตาแพง เห็นอยู่สมุกคนน้อยน้อย
<laughs> เด้
เออคือน้องเอ้ยมันสิตกมันมื้อได้นางหมกเอ้ย
อฝนตกแล้วนะ เด้อ ไปสักกลับป่าเด้อทั้งสองเด้อมีแต่มื้อหน้าพามาสิกลับมาเยี่ยมมาหาใหม่สบายดีเด้
เออสบายดีแล้วสบายดีแล้ว
อเด้อ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายโดยเข้ามาเยี่ยมมาหาทางเอื้อยเพ็ญเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวบัดนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี